สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูมณีรัตน์ พรรณพุ่มพฤกษ์หรือว่าคุณครูหนิง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ Scientific Method นะคะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะสำหรับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะเป็นวิธีการที่นักวิทยาศาสตร์นะคะใช้ในการค้นหาคำตอบนะคะของปัญหา นะคะ หรือ สิ่งที่ นะคะสงสัยนะคะใช้สืบค้นหาความรู้หรือค้นหาความจริงรวมทั้งการแก้ปัญหาในด้านต่างๆประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนด้วยกันนะคะ หนึ่งค่ะระบุปัญหานะคะการระบุปัญหาก็คือการตั้งคำถามนะคะหรือว่า สิ่งที่เราสงสัยแล้วเราอยากจะทำการทดลองเพื่อหาคำตอบนะคะอันดับแรกเลยเราก็ต้องระบุปัญหาค่ะ สองค่ะ คือการตั้งสมมติฐานนะคะการตั้งสมมติฐานก็คือการคาดเดาคำตอบอย่างมีหลักการมีเหตุผลนะคะ แล้วก็เป็นการคาดเดาคำตอบล่วงหน้านั่นเอง ขั้นตอนที่สามค่ะ คือการรวบรวมข้อมูลนะคะขั้นตอนนี้เป็นการที่เรารวบรวมข้อมูลในการในเรื่องของการศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะคะแล้วก็รวมไปถึงการวางแผนการทำการทดลองด้วยในสิ่งที่เราสงสัยเนี่ยเราจะต้องมีการวางแผนในการทดลองอย่างไรลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ รวมไปถึงการทดลองนะคะแล้วก็การจดบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะสำหรับใน ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนที่สี่ค่ะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะก็คือการนำข้อมูลต่างๆนะคะที่เราเนี่ยรวบรวมได้จากขั้นตอนที่สามนะคะนำมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะสุดท้ายก็คือการสรุปผลค่ะ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างนะคะวิธีการใช้ นะคะ วิธีการใช้ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ เป็นอย่างไร วิธีการทางวิทยาศาสตร์ค่ะประกอบไปด้วยห้าขั้นตอนนะคะ หนึ่งระบุปัญหาค่ะ ไก่กินอะไรเป็นอาหารนี่คือสิ่งที่เขาสงสัยนะคะ สองตั้งสมมุติฐานค่ะ ไก่กินพืชและสัตว์บางชนิดเป็นอาหารอันนี้ก็คือการคาดเดาคำตอบของเขานะคะ สามค่ะรวบรวมข้อมูล อ่าก็จากแหล่งข้อมูลต่างๆนะคะอาจจะเป็นหนังสือจากห้องสมุดหรือนะคะจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะค้นหาข้อมูลมาได้ว่า ไก่กินอะไรบ้างสามค่ะรวบรวมข้อมูล วางแผนแล้วก็ทำการทดลองนะคะลองให้ไก่กิน เสร็จแล้วนำผลที่ได้ค่ะมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะจากการสืบค้นพบว่าไก่นะคะเป็นสัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์บางชนิดนะคะอ่า แล้วจากการทดลองพบว่าไก่เนี่ยกินทั้งเมล็ดข้าวและหนอนเป็นอาหารค่ะ สุดท้ายค่ะคือการสรุปผลนะคะว่าไก่นั้นกินทั้งพืชและสัตว์บางชนิดเป็นอาหารค่ะ อ่าจบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างนะคะ ลองมาดูกิจกรรมนี้ของเราบ้างนะคะ ขยับหน้าจอสักเล็กน้อย อ่ะ นะคะกิจกรรมเรื่องความลับของมดค่ะ อยากจะให้นักเรียนนะคะช่วยสต็อปวิดีโอตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ลองตอบนะคะลองเขียนคำตอบลงในสมุด นะในสมุดที่เราเรียนออนไลน์ก็ได้นะคะ กิจกรรมนี้ค่ะให้นักเรียนนะคะ ช่วยแพลวนะคะแพลวเนี่ยเขามีความสงสัยนะคะว่าเมื่อมีเศษขนมหรือของกินที่ตกในบริเวณที่พื้นที่ที่แพลวนั่งอยู่เนี่ยมดแดงเนี่ยจะพากันนะคะมากินเศษอาหารเหล่านั้น ดังนั้นเนี่ยแพลวก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมดเนี่ยชอบกินของหวานหรือไม่ อ่านี่คือสิ่งที่แพลวสงสัยนะคะ แพลวจึงใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการค้นหาคำตอบในสิ่งที่สงสัย ให้นักเรียนนะคะช่วยแพลวหาคำตอบโดยการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ลองตอบมาให้คุณครูหน่อยสิคะว่าแต่ละข้อนะคะจะต้องเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะให้นักเรียนสต็อปคลิปวิดีโอนะคะอยู่ที่หน้านี้ก่อนจนกว่าตัวเองจะ ตอบเสร็จทั้งห้าข้อนะคะว่าเราจะทำยังไงบ้างในการทดลองว่าอยากจะรู้ว่ามดเนี่ยกินของหวานหรือไม่นะคะ ลองตอบก่อนห้าข้อพอตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาฟังเฉลยพร้อมๆกันค่ะ ค่ะนักเรียนก็คงจะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในห้าขั้นตอนนะคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์อันนี้คุณครูก็จะมาเฉลยดูซิว่านักเรียนนะคะจะตอบถูกหรือไม่นะคะ อ่ะตัวอย่างการใช้ วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะอัน ที่เราสงสัยกันไปก็คือมดชอบกินของหวานหรือไม่นะคะ อันดับแรกเลยเราสงสัยใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกคือการระบุปัญหา สงสัยค่ะนี่เอาจากโจทย์มาตอบได้เลยนะคะนั่นก็คือมดชอบกินของหวานหรือไม่นะคะก็คือนี่คือปัญหาของเราเราอยากรู้ว่ามดเนี่ยชอบกินของหวานหรือไม่ นะคะ ได้แล้วข้อที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองค่ะ นั่นก็คือการตั้งสมมุติฐานก็คือเราต้องคาดเดาคำตอบก่อน นะคะ อ่าเราก็เดาไว้ก่อนก็ได้ว่ามดเนี่ยน่าจะชอบกินของหวาน เออเพราะว่าจากการที่เราสังเกตหรือว่าจากที่เราเห็นบ่อยๆเนี่ยเวลามีขนมมีของหวานตกเนี่ยเออมดเนี่ยจะชอบมาเพราะฉะนั้นก็จะตั้งสมมุติฐานว่าถ้ามดเนี่ยชอบกินของหวานดังนั้น อันนี้ เตรียมการทดลองไว้ด้วยเลยนะคะเนี่ยว่า ลูกอมเนี่ย ถ้าวางลูกอมไว้มดก็น่าจะมากินลูกอมนะคะอันนี้เขาก็เดาไว้ ขั้นตอนที่สามนะคะการรวบรวมข้อมูลนะคะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะก็จะมีขั้นตอนที่ มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะถ้าหากว่าเรานะคะไม่มีข้อมูลเลยว่า มดเนี่ยปกติชอบกินอะไรนะคะเราก็อาจจะต้อง ไปหาข้อมูลนะคะศึกษาข้อมูลจากในหนังสือนะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมของมดก่อนนะคะอาอาจจะเป็นหนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ตก็ได้แต่ว่าถ้านักเรียนสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะนักเรียนก็ต้องดูแหล่งที่มาด้วยว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะจากนั้นเราก็ต้องมาวางแผนทำการทดลองนะคะ วางแผนทำการทดลองเพื่อทดสอบหรือว่าทดลองนะคะเพื่อให้เรารู้ว่า เอ๊ะเราจะทำยังไงให้เรารู้ว่ามดเนี่ยมันชอบกินของหวานหรือไม่ เออนะคะเพราะฉะนั้นจากการ ที่เราวางแผนค่ะ เราจะนำลูกอมนะคะอ่ะการทดลองนะคะหนึ่งลูกอมเนี่ยเป็นของหวานแน่ๆเอาลูกอมมาหนึ่ง สอง ยาแก้ปวดอ่าได้ชื่อว่ายาก็น่าจะขมใช่ไหมคะอ่าและสามค่ะมะขามเปียกอันนี้น่าจะเปรี้ยวนะคะลองเอามาสามอย่างเลย อันแรกหวานอันที่สองขมอันที่สามเปรี้ยวนะคะมาวางไว้ในบริเวณที่มีมดเดินผ่านหรือเอาไว้ใกล้ๆรังเลยนะคะจะได้เร็วขึ้นนะคะจากนั้นเราก็เฝ้าสังเกตแล้วก็บันทึกผล นะแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนต่อไปนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะนำข้อมูลที่เราได้นะคะจากการทดลองนะคะหรือว่าจะมี การอธิบายผลจากการที่เราศึกษาข้อมูลอื่นๆมาเสริมด้วยก็ได้นะคะ เราก็ เขียน นะคะวิเคราะห์ข้อมูลว่าจากการที่เราเนี่ย ทดลองแล้วเนี่ยพบว่าอ่ะอันนี้ที่เขาทดลองกันนะคะในตัวอย่าง เขาบอกว่าพบว่าเมื่อทดลองวางลูกอม ยาเม็ดแก้ปวดและมะขามเปียกไว้ในบริเวณที่มดผ่านหรือใกล้รังมดเนี่ย มดจะออกมากินลูกอมนะคะนอกจากกินแล้วเนี่ยยังขนกลับไปที่รังด้วยนะคะอ่านี่คือสิ่งที่เราพบหรือว่าสิ่งที่เราบันทึกผลไว้นะคะจริงๆเราอาจจะบันทึกแบบละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะในเรื่องของน้ำหนักหรือว่าจำนวนที่มดขนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเปรียบเทียบนะคะแล้วแต่ว่าอันเราจะทำการทดลองอย่างไรแต่อันนี้คือเราแค่ แค่อยากรู้ว่ากินของหวานหรือไม่เนาะอ่ะ ก็คือเห็นแล้วว่ามันกินแต่ลูกอมนะคะสุดท้ายอันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเลย นั่นก็คือการสรุปผลนะคะ ขั้นตอนการสรุปผลเนี่ยก็คือการตอบคำถาม คำถามจากขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเอง ขั้นตอนที่หนึ่งเราถามว่ามดนะคะชอบกินของหวานหรือไม่ คำตอบก็คือจริงๆมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือชอบกับไม่ชอบใช่ไหมคะแต่จากกระบวนการต่างๆทั้งห้าขั้นเนี่ยทำให้เราสรุปได้ว่า มดชอบกินของหวานแค่นั้นเองจบ นะคะอันนี้ก็คือเป็นหลักการ ที่หลักการวิทยาศาสตร์ที่เรานำมาใช้ตอบข้อสงสัยนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆนะคะจะได้ใช้ ซึ่งได้ใช้แน่นอนในวิชา ไอ เอส ที่เราจะทำโครงงานกันนะคะเราก็จะนำกระบวนการนี้แหละมาใช้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้ง ห้า ขั้นตอนของเรา ก็หวังว่าเด็กๆคงจะจำได้นะคะ แล้วก็แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าในระดับชั้นป ห้า ของเรานะคะ จะมีวิชาชื่อว่าวิชา ไอ เอส นะคะ หรือว่าวิชาการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ วิชานี้คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะทำโครงงาน เพราะฉะนั้นก็จะได้นำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ทั้ง ห้า ขั้นตอนเนี่ยมาใช้อย่างแน่นอนนะคะ คุณครูก็หวังว่าความรู้ที่คุณครูให้ไปในวันนี้นะคะ จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนครั้งต่อไปได้ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย